สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านสู่ช่วง Star Interview วันนี้ครับแน่นอนครับมีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับศิลปินสาวหนึ่งในสมาชิกวง SWEAT16 ครับซึ่งวันนี้บอกเลยว่าเธอมาพร้อมกับซิงเกิลเดี่ยวของเธออีกด้วยแต่ความพิเศษจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราต้องไปถามน้องม่านมุกสวัสดีครับม่านมุกครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ ม่านมุก SWEAT16 ค่ะ
ม่านมุก แนะนำตัวเป็นทางการสักครั้งหนึ่งกับแฟนๆ
ค่ะ
NEWSPLUS ครับผม
สวัสดีค่ะ ม่านมุก SWEAT16 ค่ะ
วันนี้โชว์เดี่ยวเลย
ใช่ค่ะ <laughs>
รู้สึกว่าวิววิวไหม
วิววิวมาก ปกติมาที่ NEWSPLUS ก็คือจะมากันเป็นวงเนาะ ก็คือจะเจียวจ้าวเด็กๆก็คือ
อืม โอ้เต็มเลยแน่นสตูเลย
ใช่เต็มเลย วันนี้คือนั่งตัวลีบเพราะว่ามาคนเดียวเหงาๆ
เออ รู้สึกโดดเดี่ยวไหม
นิดนึงอ่ะนิดนึง <laughs>
<laughs> ชินหรือยังวันนี้ไปเดินสายมาหลายที่
ค่ะ แต่จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งที่เราเองก็ต้องแบบว่ารับให้ได้แล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้ด้วยใช่
อืม อืม
ก็ช่วงสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด-19 ด้วยเนาะ
อืม
ก็ <chuckles> มีการ social distancing ก็คือมาคนเดียวไปเลยอะไรอย่างงี้ <chuckles>
เออ อืมช่วงที่การรวมตัวกันยากไหมสำหรับ SWEAT16 เรา
ก็ยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็จะมีการจัดตารางการซ้อม
อืม
แล้วก็จะต้องมีการคัดกรองต่างๆมากมายในการเข้าไปซ้อมด้วย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าใครเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะต้องแบบว่าต้องหยุดอยู่บ้านก่อน
ครับ
ใช่ ก็มีมาตรการตามแบบที่แบบบริษัทกำหนดมาให้ค่ะ
อืมแล้วก็ทำมาตรการของรัฐด้วย
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมม่านมุกอยู่ๆมาเป็นซิงเกิลเดี่ยวได้
ค่ะ <chuckles>
ยังไงลูก
ก็สำหรับซิงเกิลนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
อืม
เป็นกิจกรรม My Oshi Mem ค่ะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ให้แฟนๆเนี่ยโหวตเข้ามา
อืม
ถ้าเกิดว่าใครได้อันดับที่1ในการโหวตนั้นจะได้ออกซิงเกิลเดี่ยวค่ะ
อืม อืม
ซึ่งม่านมุกก็เหมือนกับชนะตรงนั้นมา ก็เลยมีโอกาสได้ทำซิงเกิลเพลงคิดสิมุกนี่แหละ
เออ
ใช่ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ <chuckles>
เออจริงๆเราคาดหวังไหมก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นเราไหมอย่างเงี้ย
ก็มันก็แอบมีคาดหวังบ้างอยู่เหมือนกันแหละค่ะ
อืม อืม
แต่พอรู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำซิงเกิลเดี่ยวแล้วนะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติก็คือร้องเพลงกับน้องๆนะคะ พอมาร้องเพลงคนเดียวมันยากกว่ากันเยอะมากเลย
อืม อืมพอประกาศผลมาแฟนๆให้การตอบรับดีอย่างงี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ใช่ <chuckles> แฟนๆก็บอกว่าดีใจแล้วก็มายินดีด้วยเยอะมากค่ะ
อืม
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดไม่มีแฟนๆที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะ
ครับ อืม
ก็อยากให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ส่งมอบไปขอบคุณแฟนๆด้วย แล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ให้แฟนๆที่ลงทุนไป
อืม
แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เราผิดหวังค่ะ
อืม อืมแอบกดดันไหมเป็นคนแรกเลย
กดดันนิดนึง <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องมีการเริ่มต้นนะคะ
เออ <laughs>
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ท้าทายมากๆกับตัวมุกเองด้วย
อืมๆๆ อืม มันต่างกันขนาดไหนครับตัวมุกครับกับการที่ครั้งนี้เรามาออกซิงเกิลเดี่ยวซึ่งก่อนหน้านี้เราแบบเราเป็น
อืม
Girl Group แบบ
ค่ะ
ต้องร้องกันให้พร้อมเพรียงอันนี้แบบว่าคนเดียวทั้งเพลงเลย
อืม ก็เหมือนมันโดนจับตาแล้วก็โฟกัสมากขึ้นที่ตัวเราคนเดียวเลย
อืม
ตั้งแต่เรื่องของการร้องการเต้นเรื่องของสไตล์ต่างๆมากมาย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเพลงคิดสิมุกเนี่ยเป็นบทเพลงที่พี่บอยโกสิยพงษ์นะคะเขาแต่งให้มุกโดยเฉพาะเลย
ครับ อืม
แล้วก็เนื้อหาแล้วก็ทำนองมันจะมีความแบบฟังง่ายฟังสบายๆ
อืม
ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่แบบเพลงแนวไอดอลจ๋าขนาดนั้นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือน
อาๆๆๆๆ
SWEAT16 เราก็จะแบบมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆใช่ไหมคะสำหรับซิงเกิลนี้ก็จะมีความที่
ครับ อืม
คนทั่วไปฟังง่ายมากขึ้น แล้วก็ เราก็ตื่นเต้นแหละ เพราะว่ามันก็แบบมุกเองก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องเพลงคนเดียวด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งในเพลงก็จะมีท่อนแรปด้วยค่ะ ปกติแล้วอยู่ในวงคือมุกไม่มีโอกาสได้แรปอยู่แล้ว
อืม
เพราะมุกแรปไม่เก่ง
เออ
แต่ในซิงเกิลนี้คือทุกอย่างคือร้องเองเต้นเองแรปเองหมดเลยใช่
แนวเพลงมันเปลี่ยนไปแค่ไหนครับมุก
แนวเพลงเปลี่ยนไปมากอยู่เหมือนกันค่ะก็อาจจะมีคงคอนเซปต์ที่มีความน่ารักสดใสไว้อยู่แต่ว่า
อืม ครับ อืม
เรื่องของสไตล์เพลงแล้วกันมันจะฟังง่ายมากขึ้นแล้วก็
อือฮึ
จะมีความติดหูมากขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเพลงที่ตลาดน่าจะฟังง่ายมากขึ้นค่ะ
อืม อืมลุกของเราต้องเปลี่ยนไหม
ลุคก็ยังแบบเป็นแบบคงความน่ารักสดใสอยู่
เออ <laughs> ยังความสดใสอยู่
ใช่เพราะว่าสำหรับเพลงนี้เขาก็อยากให้พี่บอยโกสิยพงษ์นะคะเขาก็มี
อืม ครับ
คอนเซปต์ที่ว่าอยากให้เพลงเพลงนี้เนี่ยออกมาจากม่านมุกจริงๆก็มีการคุยในเรื่องของคอนเซปต์กันด้วยว่าอยากให้มีคอนเซปต์แบบไหนอะไรเงี้ยแล้วซึ่ง
อืม อืม อืม
ก็เป็นคอนเซปต์แบบยังคงความน่ารักสดใสไว้อยู่แต่ว่าเป็นแบบคอนเซปต์ที่แฝงอะไรไว้ข้างในด้วยอยากให้ไปชม
อืม
MV กันก็จะมีการแบบว่าเฮ้ยปรับเปลี่ยนมุมมองจากความน่ารักสดใสแบบมาแรปแบบเท่ๆก็มีเหมือนกัน
เออ อืม เห็นว่าตัวของม่านมุกเองมีส่วนในเพลงนี้เยอะมาก
ใช่
เป็นอะไรบ้างอะไรยังไงเล่าให้แฟนๆฟังหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ตั้งแต่การวางคอนเซปต์เพลงเลยนะคะก็คือ
ครับอืม
พี่บอยเขาก็จะถามว่าอยากได้เพลงแบบไหนมุกเองก็
อืม
เหมือนกับไปหยิบยกคอนเซปต์เวลาที่มุกมีโอกาสได้เจอกับแฟนคลับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเขินจังเลยมันพูดไม่ถูกมันแบบ
อือๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยมันแบบบอกไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบสิ่งนั้นน่ะมาใส่ในเนื้อเพลงด้วยค่ะก็จะมี
อือฮึ อืม
กิมมิคอย่างเช่นเวลาที่เราแบบเขินอายมากๆจนแบบพูดไม่ถูกแบบ ทีเดียวคิดคิดสิอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยมีประมาณนี้ด้วยเหรอ
มีใช่ค่ะก็จะมีแบบการแบบ
<laughs> เออ
ติดอ่างติดอ่างอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ในเพลงด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากๆเลยค่ะรวมถึงท่าเต้นนะคะท่าเต้นเพลงนี้เนี่ย
เออ อืม ครับ
ปกติแล้วก็จะมีคุณครูคิดให้ใช่ไหมคะซิงเกิลนี้ไม่ได้มีครูคิดให้นะคะ
มุกคิดเอง
มุกไม่ได้คิดเองมุกอะไปทาบทามน้องแอนน้องแอนนี่เป็นกัปตันวงของ SWEAT16 ค่ะ
<laughs> อาๆๆๆ อือฮึ
มาคิดท่าให้เพราะว่าน้องแอนเป็นคนที่เต้นเก่งที่สุดในวงบอกแอนแอนมาคิดท่าให้หน่อย <laughs> ใช่ก็เลยแบบว่าเป็นน้องแอนคิดท่าเต้นให้ในเพลงนี้ด้วย
อืม อ๋อ เออ <chuckles> อืม
ค่ะแล้วก็ MV เราก็แบบมีส่วนร่วมหมดเลยค่ะ
อืมตั้งแต่เราเห็นเพลงที่นี้พี่บอยทำออกมาแบบให้เราได้ให้ดูวินาทีแรกรู้สึกไง
รู้สึกนาทีแรกใช่ไหมคะในตอนที่ดู MV เนาะ
ในตอนที่เห็นเนื้อเพลงออกมาแบบว่าเออประสบความสำเร็จแล้วอย่างงี้ไง
อ๋อเนื้อเพลง ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะคือตอน
อืม อืมใช่เลยไหม
ใช่ใช่เลยคือตอนแรกอะมุกอะค่อนข้างที่จะแบบกังวลนิดนึงว่าเฮ้ย
เออ ครับ
พี่บอยเขาก็แบบเป็นเจ้าพ่อเพลงรักหวานซึ้งอะจะมาแต่งเพลงแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยเป็นยังไงนะแต่พอพี่บอยส่ง
เอ อๆๆๆ อืม
demo มาให้ฟังแล้วแต่งออกมาเป็นเนื้อเพลงแล้วอะ
อือฮึ
อุ๊ยน่ารักมากนะคะก็คือต้องขอบคุณพี่บอยจริงๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับพี่บอยโกสิยพงษ์ค่ะ
อืม เออ <chuckles> พี่บอยยังโหดไหมหรือว่ายังน่ารักเหมือนเดิม
<laughs> น่ารักน่ารักค่ะคือเขาไม่ดุเลยแต่ว่าพี่บอยก็จะมีความเป็นศิลปินมากๆอยู่ประมาณหนึ่งเลยอย่างเช่นท่อนแรปในเพลงคิดสิมุกเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ
ตอนแรกจะเป็นท่อนแรปอีกท่อนนึงแต่เหมือนตอนนั้นไปอัดแล้วนะคะไปอัดเสียงแล้ว
อืม
ถึงห้องอัดเลยกำลังจะอัดท่อนแรปแล้วพี่บอยบอกว่าม่านมุกพี่เปลี่ยนหน่อยแล้วกัน
อือฮึ อืม
เปลี่ยนหน่อยของเขาก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเลย
เปลี่ยนตรงห้องอัดเลยเหรอเออ <chuckles>
ใช่ค่ะ <laughs> คือเขียนแบบเขียนใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย
เออๆๆ
ซึ่งแบบก็เป็นการทำงานแบบศิลปินแบบจริงๆ
เออ
<laughs> แบบว่าความติสของพี่บอยเนี่ย สุดยอดสุดยอดค่ะ
อืมแต่ก็คือถือว่าผ่านไปได้ดี
ค่ะ <laughs> ก็ <laughs> ก็ลากเลือดอยู่เหมือนกันนะคะกับการพยายามแรปใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเฮ้ยพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับถามถึง feedback หน่อยหลังจากปล่อยไปแฟนๆว่าไงบ้างม่านมุก
ค่ะ ค่ะสำหรับ feedback เพลงคิดสิมุกนะคะตอนนี้ก็ออกมาได้ประมาณ1
อืม
week แล้วนะคะแฟนๆก็รู้สึกชอบแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีนะคะเขาก็บอกว่าเพลงน่ารักมากเลยฟังแล้วมันฟังง่ายนะบางคนก็บอกว่าหือเพลงนี้มันเหมาะกับม่านมุกมากๆคือพอดนตรีขึ้นแล้วโอ้โฮหน้าม่านมุกเด้งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมุกก็โอ้โฮมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อือฮึ เออ <laughs>
<laughs> ใช่ก็หลากหลายค่ะหลากหลายก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆชื่นชอบกันเพราะว่ามุกเองก็อยากทำเพลงนี้ออกมาให้ดีเพื่อแฟนคลับด้วยส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
เออ อืม อืมได้มีอ่าน feedback จากแฟนๆแบบว่าอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆทุกคอมเมนต์ไหมครับ
อ่านค่ะอ่านค่ะจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายทั้งคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็คอมเมนต์ที่แบบอาจจะแบบมีการติชมเข้ามาให้พัฒนากันต่อไปอะไรเงี้ยเราก็รับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ
เออ อือฮึ ครับ อืม อืม
แล้วก็จะพยายามเอาสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายไปพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะ
อืม ส่วนตัวชอบท่อนไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับเพลงคิดสิมุก
อืมหลายท่อนนะ
ท่อนไหนที่มันโดนใจเราเลยอะ
โดนใจเหรอมันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าเกือบท่อนจบแล้วนะคะมันจะร้องว่าตายตายตายตตตตายตายตายตอนนี้เลยใช่ๆ
อา <laughs> ยังไง มันยังไงทำไมถึงชอบท่อนนี้
<laughs> มันแบบว่าหนูรู้สึกว่ามันแบบมันดูแบบว่ามันดูโดน damage จนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วแบบฉันจะตายตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความน่ารักของเธออะไรอย่างเงี้ย
เออๆ เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้นรู้สึกมันเป็นท่อนที่แบบจำได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
<chuckles> อันนี้ปล่อยไปแล้ว MV ปล่อยหรือยังครับ
ใช่ค่ะปล่อยแล้วค่ะตอนนี้ก็ติดตามมิวสิกวิดีโอได้นะคะใน
อาเป็นยังไงครับ อืม
YouTube Channel ของ SWEAT16 ได้เลยค่ะตอนนี้ก็ยอดวิวก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะก็แฟนๆก็ช่วยกันปั่นวิวอยู่ก็คือน่ารักมาก
อืม เออ เออ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามี challenge ให้แฟนๆได้ทำกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ challenge ใน
เออ
TikTok นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ช่วงนี้ทำให้
อา
TikTok โอ้โฮตอนนี้แบบโอ้โฮคนเล่นเยอะมากต้องมาแล้วเราก็เลยจัดการทำ
เออต้องมาแล้วแหละ เออ
challenge TikTok ด้วยเลยค่ะกับคิดสิมุก
อืม
Challenge นะคะ
อา
ก็สามารถที่จะไปร่วมเล่นกันได้ค่ะใน TikTok ของม่านมุก SWEAT16 เลยจะไป
อืม
duet หรือว่าไปเอาเพลงเนี่ยเราไปคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ดีๆต่างๆมากมายก็ได้
อืม
บอกเลยว่าดีมาก
อืมเดี๋ยวจะให้สอนตอนท้ายรายการ
ดีมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูสอนเอง <laughs>
เออ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ม่านมุกมาถึงที่นี่มาถึง NEWSPLUS อีกครั้งหนึ่งเนาะก็อยากจะให้ม่านมุกร้องเพลงนี้ให้แฟนๆได้ฟังสักนิดหนึ่งสักท่อนฮุกก็ได้เนาะพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
อาสำหรับเพลงนี้คิดสิมุกจ้ะ
ค่ะ3 2 1แต่กลับตะโกนเรียกเขา พร้อมโบกมือเรากำลังทักทาย ทั้งที่ไม่เคยจะรู้จักผู้ชายชายคนนี้จะทำยังไงดีนะ อยากรู้จักเขาก่อนเดินจากไปที่นี่ และฉันจะพลาดโอกาสที่ดีแสนดีดีดี ค่ะค่ะค่ะคิดคิดสิตอนนี้เลย
คิดสิมุกโอ้โฮจากน้องม่านมุก SWEAT16 โอ๊ยยังมีความน่ารักยังมีความแบ๊วๆใสๆอยู่
เย้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่
เออแต่ก็จะมีความแรปเพิ่มขึ้นมานิดนึง
ใช่ถูกต้องถ้าอยากรู้ว่าแรปยังไงอะต้องไปดูใน MV และอย่างงี้
MV นอกจากจะได้ฟังท่อนแรปนอกจากได้เพลงแบบว่าฟังเพลงแบบน่ารักน่ารักยังจะได้ดู MV น่ารักน่ารักอีกด้วย
ใช่ ค่ะ
เนาะเธอสอนหน่อยสิเออ challenge TikTok ที่จะต้องมา
ได้ ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วท่าเต้นแบบมันง่ายมากๆเลยค่ะพี่ต้น
เอาเรานั่งเต้นแบบสบายๆกันไม่ต้องแบบยก
ได้ค่ะ มันก็จะยกมือขึ้นมาป้องปากอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบโยกไปหนึ่งสองสามสี่ใช่แล้วก็
สองสามสี่ สี่ครั้งเหรอหนึ่งสองสามสี่
สี่ครั้งค่ะสามสี่ แล้วก็กำมือกำมือหนึ่งสองสามสี่แล้วก็โยกไปฝั่งซ้ายหนึ่งสองสามสี่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
แล้วพอมันเป็นชะชะชายใช่ไหมคะ
อ่า
เรามือปิดหน้าอย่างนี้ แล้วก็ชะ
อ่า จะ
ชะชายเปิดออกมาชาย
หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็ชะชะชายคนนี้ชี้ใช่แค่นี้เองค่ะใช่
<laughs> แค่นี้ มาพร้อมกันมะ
ได้ค่ะ
ร้องไปด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เปิดเพลงให้เลย
<laughs>
เขา บอกมาค่ะกำกำ ยกยก ทั้งทั้งที่ไม่เคยคิดได้ค่ะชะชะเปิด ยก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  ชี้เอ้
เอ
ยน่ารักมาก
อต้องไปทำกันใน TikTok
ใช่ค่ะ
ต้องมาแล้วแหละม่านมุกนะ
ขอบคุณมากค่ะ
คิดสิมุกนะจ๊ะต้องไปทำกัน แน่นอนว่าเดี๋ยว challenge นี้ก็จะคงแบบว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ม่านมุกครับฝากแฟนๆหน่อยครับสำหรับซิงเกิลนี้คิดสิมุก
ได้ค่ะ
แฟนๆสามารถติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้างแล้วก็รับชม
อืม
MV ได้ในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับซิงเกิลล่าสุดของม่านมุกนะคะ
อืม
เพลงคิดสิมุกค่ะ ทุกคนสามารถติดตามมิวสิกวิดีโอนะคะ
อืม
ได้ใน YouTube Channel ของ SWEAT16 ได้เลยค่ะ แล้วก็รวมถึงช่องทางการติดตามของม่านมุกนะคะ พิมพ์คำว่าม่านมุก
ครับ
SWEAT16 เลยทุกช่องทางของโซเชียลนะคะ
อา
รวมถึงเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้แฟนๆ
อืม
ได้ไปเจอกับม่านมุกด้วยในงานคิดสิมิคิดสิมุกด้วยนะคะ
อืม อา
ก็ไปติดตามรายละเอียดในเพจของ SWEAT16 ได้ และในอนาคตเดี๋ยวเราจะมาเยือน
เออ
NEWSPLUS ใหม่กับน้องๆ
เออ
SWEAT16 ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากแน่นอนนะคะ
เอ้ย SWEAT16 ก็จะมีซิงเกิลด้วย
ใช
ต้อ่งรอติดตามกันเร็วๆนี้นะ
ต้องรอ
วันนี้ขอบคุณม่านมุกมากๆจ้า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แฟนๆ NEWSPLUS นะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ คิดสิมุก ยอดวิวต้องมา
<laughs>
challenge ก็ต้องมาเหมือนกัน <laughs> วันนี้นะครับผม Star Interview ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ ครั้งหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นอย่าพลาดต้องติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมและน้องม่านมุกจาก SWEAT16 ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ